เจมีไนน์มองตัวเองบนเส้นทางบันเทิงตรงนี้ค่ะ
ครับผม
มาขนาดนี้แล้วให้คะแนนตัวเองที่เท่าไหร่ดี
6แล้วกันครับ เพราะรู้สึกว่าก็ทำมาประมาณหนึ่งที่ถือว่าพูดได้กับตัวเองแล้วว่าประสบความสำเร็จได้ประมาณหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็ยัง ไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะมันมีอีกหลายทางมากๆที่เราสามารถไปได้แล้วก็เราเพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
รู้สึกว่าเรายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำแล้วก็
ค่ะ
ยังมี อะไรที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ที่สุดของอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เลยรู้สึกว่า อยาก ทำอยากทำดูว่าเราจะไปได้สุดถึงตรงไหน
ถ้ามีเด็กที่เขามีฝันอะไรสักอย่างในชีวิตเขาแบบคุณ
ครับ
อยากจะพูดให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางอะไรให้เขาหน่อยไหมคะ
ไปในเพสของตัวเองแล้วกันอย่าเร่งตัวเอง อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังเด็กอยู่เรามีไฟเราต้องรีบทำนะก่อนที่แบบคนอื่นเขาจะทำกันแล้วก็ถ้าเราพัฒนาตัวเองตลอดเดี๋ยวโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเราเอง
ค่ะ
ในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็ในเวลาที่เราพร้อม
แต่เมื่อกี้ชอบที่คุณพูดว่าหาของให้เจอ ก็คือหาความสามารถแล้วก็ศักยภาพตัวเองให้เจอก่อน
ครับ
นี่ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะพาเราไปเอง
ใช่ ใช่